อ่ะอันนี้เป็นกรณีของท่านนายกนะครับ เอ๊รู้หรือควรจะรู้อยู่แล้วแบบนี้จะเป็นการผิดจริยธรรมร้ายแรงหรือไม่เนี่ยนะกับอีกเรื่องหนึ่งก็คืออดีตนายกทักษิณกับกรณีมาตรา
ค่ะ
หนึ่ง หนึ่ง สอง
ค่ะ
ก็มีคำถามมาว่าถ้าเกิดอดีตนายกโดนแบบนี้เนี่ยจะมีแนวทางในการต่อสู้คดียังไงในตัวของท่าน แต่อีกฝั่งหนึ่งก็บอกก้าวไกลเองก็มีสสหลายคนรวมไปถึงกลุ่มเยาวชนที่ออกมาเคลื่อนไหวก็มีโดนคดี หนึ่ง หนึ่ง สอง ด้วย
ค่ะ
มันจะมาตรฐานเดียวกันหรือเปล่านะครับท่านผู้ชมครับไปติดตามได้จากรายงานพิเศษชิ้นนี้เลยครับ
ค่ะ
เมื่อสั่งฟ้องแล้วเนี่ยนะครับเป็นการใช้ดุลพินิจตามขั้นตอนกฎหมายที่สั่งแล้วเนี่ยถ้าเป็นกรณีหัวหน้าพนักงานสั่งอย่างเช่นคดีอัยการจังหวัดสั่งฟ้องก็ถือว่าคดีนั้นเป็นคำสั่งที่มีกฎหมายรองรับ
ว่าคุณทักษิณเขาคง พยายามใช้แท็กติกทางกฎหมายอย่างถึงที่สุดอ่ะ เขาจะพยายามไม่ติดคุกอ่ะ
โดยโดยทางปฏิบัติแล้วเนี่ย ศาลย่อมจะรับคำฟ้องของอัยการสูงสุดนะครับเพราะคดีนี้เป็นคดีที่ ที่อัยการสูงสุดเป็นคนสั่งฟ้อง
หลากหลายมุมมองของนักวิชาการที่มีต่อทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีที่ถูกอัยการสูงสุดสั่งฟ้องตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา
ใช่ คือคือท้ายที่สุดแล้วเนี่ยเพื่อไทยต้องการอะไร เพื่อไทยต้องการ
หนึ่งร้อยสิบสอง และพรบคอมพิวเตอร์นำเข้าข้อมูลอันเป็นเท็จกรณีให้สัมภาษณ์สำนักข่าวต่างประเทศพาดพิงสถาบันที่ประเทศเกาหลีใต้เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด แต่สิ่งที่นักวิชาการหลายคนจับจ้องและมองข้ามช็อตไปจนถึงวันนัดนำตัวส่งฟ้องศาลวันที่ สิบแปด มิถุนายนนี้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นแม้กระทั่งในสังคมโซเชียลยังมีการปล่อยข่าวว่าทักษิณเตรียมเดินทางออกนอกประเทศรอบสองเป็นไปได้หรือไม่ เรื่องนี้ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรพรอมรินทร์พรหมเกิดอาจารย์คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นเชื่อว่าทักษิณจะไม่เลือกหนีออกนอกประเทศรอบสองเพราะอยู่ในประเทศไทยมีอำนาจมีบารมีการต่อสู้ในประเทศน่าจะเป็นทางเลือกที่ดีที่สุด หากออกนอกประเทศโอกาสที่จะกลับมาเป็นครั้งที่สองก็ยากขึ้นเชื่อว่าเรื่องนี้ทักษิณมองขาดตั้งแต่แรกว่าคดีจะสู้กันไปอีกยาว
คิดว่าคงไม่แล้วนะเขาคงสู้อยู่เพราะว่าตอนนี้เขามีหลักแหล่งมีที่อยู่แล้วเขาสามารถสร้างบารมีบางสิ่งบางอย่างได้เขาเขาคงสู้ในบ้านแล้วเพราะการออกไปนอกบ้านเนี่ยเขาก็ว้าเหวในช่วงของคนที่อายุมากอะคงสู้ในบ้านแล้ว การสู้ในบ้านนี้เขาสามารถระดมสรรพกำลังต่างๆได้หมดนะครับ ขณะเดียวกันเขามีทรัพย์สินเงินทองมีกองทรัพย์สินอยู่มหาศาลเขาสามารถใช้ทรัพย์สินเงินทองเนี่ยและกับอำนาจที่เขามีอยู่เนี่ยเพื่อต่อสู้กับเรื่องของกฎหมายผมคิดว่า ตอนนี้คุณทักษิณเขามองมองขาดแล้วนะครับว่าเขายังไงเขาก็อยู่ได้ยาวครับผม
ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรพรอมรินทร์วิเคราะห์แนวทางการต่อสู้ของทักษิณมีหลายทาง อันดับแรกเชื่อว่าทักษิณจะต้องทำทุกวิถีทางเพื่อให้ได้รับการประกันตัวก่อน จากนั้นจะหาช่องทางขอพระราชทานอภัยโทษ หรือแม้แต่การร่วมกับพรรคก้าวไกลผลักดันกฎหมายนิรโทษกรรมพ่วงมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ของทักษิณเข้าไปด้วย ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่ง อีกทั้งคดีนี้น่าจะเป็นคดีมหากาพย์ต่อสู้กันอีกยาวนาน ตั้งแต่ศาลชั้นต้น ศาลอุทธรณ์และศาลฎีกา
เนี่ยเขาก็เขาก็รู้อยู่ว่าควรจะต้องจัดวางคุณทักษิณ
สอดคล้องกับการวิเคราะห์ของดรอิมรอนโซสันอาจารย์คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่น
แม้กระจริงๆแล้วการจัดวางตำแหน่งของคุณทักษิณเนี่ย
ที่มองว่าการโดนคดีมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ของทักษิณเป็นจุดเริ่มต้นของพรรคก้าวไกลและเพื่อไทย ในการร่วมกันผลักดันกฎหมายนิรโทษกรรม นอกเหนือจากนี้อยากให้สังคมจับตามองการดำเนินคดี หนึ่งหนึ่งสอง กับทักษิณและบรรดาเยาวชน นักเคลื่อนไหวว่าจะเป็นไปตามมาตรฐานเดียวกันหรือไม่
ก็ถูกต้องอันนี้ก็ต้องระวังไงครับที่ผมบอกว่าก็ต้องระวังเรื่องของเรื่องของการดำเนินคดีของของคุณทักษิณเนี่ยต้องต้องระมัดระวังว่าว่ามันจะเป็นยังไงถ้าถ้าเราใช้มาตรฐานของ น้องเยาวชนที่เขาโดนคดีนี้ นะครับคดีของคุณทักษิณก็ต้องก็ต้องดูกันต่อไปว่าถ้าได้รับการประกันตัวอะไรจะเกิดขึ้นหรือการประกันตัวนั้นสิ่งที่น่าสนใจคือถ้าคุณทักษิณได้รับการประกันตัว คำถามคือจะมีคำอธิบายชุดใดมาอธิบาย อันนี้คือคือประเด็นที่ต้องคิดและ
ดรอิมรอนทิ้งท้ายว่ากรณีที่ทักษิณถูกสั่งฟ้องมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ไม่ได้ส่งผลกระทบต่อพรรคเพื่อไทย เป็นเพียงปัจจัยหนึ่งเท่านั้น แต่สิ่งที่สำคัญของพรรคเพื่อไทยตอนนี้คือต้องเร่งสร้างผลงาน และผลักดันนโยบายต่างๆที่หาเสียง ทั้งเรื่องเศรษฐกิจปากท้องข้าวของแพง เงินดิจิทัลวอลเล็ตให้สำเร็จโดยเร็ว สุริยาปตทโย ศูนย์ข่าวภาคอีสานเนชั่นทีวี
ครับอ่ะก็ไม่แน่ใจแต่ว่าก่อนหน้านี้เหมือนอาจารย์วิษณุเครืองามก็เคยพูดนะว่าเรื่องมาตราหนึ่งหนึ่งสองนี่ก็หลายคนก็หลังๆก็ได้ประกันตัวมาหมดเลยนะ
ใช่ค่ะ
เออนะฮะ
เดี๋ยวรอติดตามกันนะคะพักกัน